แล้วผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นใส่รถโตโยต้า ตัวใหม่คอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้นะครับใส่รถ Toyota Majesty ได้แล้วก็คอมพิวเตอร์ตัวใหม่ได้ นะครับเป็นล้อขอบ 16 นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับเป็นล้อทำเหมือนละกันนะครับตัวนี้ผมมาเอาวางไว้เป็นตัวเลือกให้กับพี่ๆที่ออกรถโตโยต้าคอมพิวเตอร์ตัวใหม่แล้วเสียดายยางนะครับที่เป็นล้อกระทะขอบ 16 นิ้วเนี่ยยางมันยังใหม่ๆเลยอยากเปลี่ยนแต่ล้อมีไหมเอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้เลย นะครับที่ผมบอกว่าเวลาเราดูล้อเนี่ยนะครับซื้อล้อเนี่ยอย่าคิดนะว่าล้อปลอมมันไม่มีนะครับล้อปลอมมีอันเนี้ยถ้าว่ากันตามตรงนะครับมันคือล้อปลอมนั่นแหละนะครับมันคือล้อเลียนแบบล้อแท้ที่เป็นของ Majesty 17 นิ้วนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นล้อแฟชั่นละกันผมไม่บอกว่ามันเป็นล้อปลอมมันคือล้อแฟชั่นแต่ลายหน้าตาเจตนามันคือทำเลียนแบบล้อแท้นะครับอันนี้ให้ผมให้ดูเลยนะอันนี้มันเป็นล้อเทียบ นะครับขอบ 16 นิ้วแต่ข้อดีมันก็มี ข้อดีมันคือหนึ่งเลยนะก็คือคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนยางที่เป็นขอบ 17 เพื่อที่จะใส่ลายเนี้ยที่เป็นของแท้สามารถซื้อล้อตัวนี้ไปใส่ได้เลย นะครับแล้วก็ข้อ2เลยคือราคาไม่แพง นะครับคุณอยากได้ของแท้ไปเบิกใหม่ได้เลยนะครับเฉพาะล้อ4วงนะ120,000 บาท นะครับตกล้อละ 30,000 บาทอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงโทรเช็คราคาก่อนได้ศูนย์ขายแพง นะครับแต่ว่ามาซื้อร้านเราถ้าเป็นล้อตัวนี้จ่ายในราคาไม่เกินซื้อ1ล้อล้อแท้นะครับท่านได้ล้อตัวนี้ไปแล้ว นะครับสบายๆใส่ได้เลยถ้าเป็นผมเมื่อเทียบกับราคา นะครับเทียบกับอะไรหลายๆอย่างผมว่ามันก็ใช้ได้นะไม่ได้ถึงกับแบบขี้เหร่อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้เป็นล้อใหม่นะครับอันนี้เป็นล้อใหม่นะพอดีลูกค้าก็สั่งผมไว้แหละนะครับผมก็หาจัดให้ นะครับเราดูสเปคกันเลยนะครับไม่ต้องดูแท้ปลอมนะครับมันเป็นล้อที่ไม่แท้อยู่แล้ว นะครับตัวนี้นะครับ ว่ากันด้วยสเปคนะครับไปหาให้ดูนะตัวนี้ล้อนะครับเป็นขอบ16มีเขียนไหมเอาแรกๆให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ นะครับ center bore นะครับเขาเขียนไว้เลยนะครับอยู่ที่75นะครับออฟเซ็ต นะครับอยู่ที่25นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับที่ก้านล้อเขาจะเขียนเลยนะครับ16นะครับคูณ 7.5 นะครับล้อกว้าง7นิ้วครึ่ง นะครับล้อกว้าง7นิ้วครึ่ง นะครับสวยงามนะครับชัดเจนล้อใหม่นะตัวนี้ล้อสั่งเบิกมานะครับเป็นงาน flow forming นะครับลูกค้าหลายท่านนะครับยังไม่เข้าใจว่าล้อ flow forming คือล้ออะไรนะครับมันก็คือล้อที่อยู่ระหว่างกลางนะครับของล้อธรรมดาที่ผลิตนะผลิตด้วยกระบวนการวิธีปกติ ในการหล่อมันขึ้นมากับล้อ forged นะครับ flow forming จะอยู่ตรงกลางถามว่ามันต่างกันคือเรื่องน้ำหนักเป็นหลัก แค่นั้นเองนะครับน้ำหนักตัวนี้เป็นล้อ flow form ถามว่าหนักไหมมันก็ ไม่ถึงกับเบา นะครับแต่มันก็ไม่หนัก นะครับแต่ถ้าท่านไปยกล้อที่เป็นของแท้เนี่ยผมเดาว่ามันจะหนักกว่านี้ นะครับแต่ความแข็งแรงมันก็แข็งแรงนะแต่ไม่ใช่ล้อโคฟอร์มนี่มันก็ถือว่าเบาอ่ะนะครับก็ใช้ได้ นะครับก็ทำให้รถวิ่งนะครับประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับไม่ต้องมา คอยออกพละกำลังเยอะนะครับในการหมุนล้อขับเคลื่อนรถนะครับ ชุดนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเราสั่งให้ได้นะครับใส่กับรถ New Toyota Commuter ได้ทันที นะครับไม่ต้องเปลี่ยนยาง นะครับนะชุดหนึ่งราคาไม่แพงนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน ครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ